สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพามาปลูกนะคะ เจ้าต้นข่าด่างนะคะข่าด่างนะคะ คุณยาย สั่งซื้อมานะคะ อันนี้สั่งซื้อมาจากเพื่อนนะคะ จากมหาสารคามนะ มหาสารคามนะ จากเพื่อนใน YouTube นะคะ เนี่ยเขามีข่าด่างนะคุณยายสั่งซื้อมา เขาเพิ่งส่งให้แล้วก็เพิ่งจะถึงเนี่ยนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะปลูกเลยนะคะเพิ่งส่งอันนี้นะคะเขาแพ็คมาอย่างดีเลยค่ะแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ คุณวันนีนะคะ คุณเจริญได้รับแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณยายจะปลูกเลยนะคะ เดี๋ยวปลูกเลยนะ เพราะว่า จากมหาสารคามมานี่ก็แค่เขาส่งวันจันทร์นะ ได้รับเร็วมากเลยค่ะ ได้รับแล้วคุณยายก็ต้องรีบปลูกนะคะรีบปลูก ที่จริงอันนี้แยกได้สองกระถางนะ แยกได้สองกระถาง แต่ว่าคุณยายเอาแค่กระถางเดียวก่อนนะ เดี๋ยวให้เขาพักฟื้นก่อนนะคะ ข่าด่างนะข่าด่างคุณยายยังไม่เคยมีเลยนะคะอันนี้พอดี เจอแกไลฟ์อยู่นะคะ ก็เลยซื้อมาซื้อแก ต้นนี้200นะคะ ค่าส่งอีก50 บาทก็เป็น250 บาทนะคะ ก็ถูกใจนะคะ ถูกใจมากเลยค่ะ สวยสวยด้วยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ วัสดุที่ปลูกนะ ก็จะเป็นดินร่วนนะคะ เป็นดินร่วน คุณยายผสมกับมะพร้าวด้วยนะ กับมะพร้าวด้วย ดินจากมหาสารคามมาก็เป็นดินดำเราเนี่ยค่ะเป็นดินดำเราเนี่ย อันนี้ปลูกให้เจ้าของ ข่าด่างได้เห็นเลยนะคะ นี่คุณเจริญนำมาปลูกแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณยายชอบสะสมของแปลกๆ ชอบซื้อของแปลกๆก็โอเคนะอันนี้สวยเนาะสวยมากเลยนะคะเนี่ย แล้วก็เอากับมะพร้าว ปิดซะหน่อย กับมะพร้าวสับนะคะ ใส่ข้างหน้า เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนเวลาเรา อากาศร้อนนะ เวลาเรารดน้ำนะคะเขาน้ำจะได้ชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเวลานะ เพราะว่า อันนี้พวกข่าพวกอะไรเนี่ยเขาจะแบบว่าขาดน้ำไม่ได้เลยนะถ้าขาดน้ำแล้วก็จะแบบเฉาเลยนะคะ ต้องให้มีน้ำอยู่นะคะ แล้วก็รดได้น้ำหมักนะ อันนี้เป็นน้ำหมักของคุณยายนะคะ น้ำหมักน้ำซาวข้าวนะรดไปเลย รดไปได้เลย แล้วอีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะ ประมาณสักเดือนเดี๋ยวคุณยายจะมาขยายให้ดูนะคะ ขยายเพิ่มจำนวนนะ เพิ่มจำนวน แล้วก็เดี๋ยวอันนี้คุณยายจะใส่ปุ๋ยละลายช้า ใส่ปุ๋ยละลายช้าไปหน่อยนึงนะคะ เพื่อช่วยในการเจริญเติบโตของเขานะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบตรงที่วันนี้คุณยายได้สั่งซื้อนะคะ เจ้าข่าด่างนะ เจ้าข่าด่างแล้วก็เข้ามาส่งแล้วเรียบร้อยนะคะ เคอรี่มาส่งแล้วเรียบร้อยนะ สวยงามมากเลยค่ะ ถูกใจนะคะ ถูกใจแล้วก็ปลูกเลยนะคะ ปลูกแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย